สวัสดีครับ ผมนายชุมโชคสิงหราชัย นักวิชาการประมงระดับปฏิบัติการของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลชุมพร จะขอเรียนนำเสนอผลงานวิชาการในภาคโปสเตอร์เรื่อง ทรัพยากรหอยหลอดบริเวณอ่าวทุ่งคาสวี จังหวัดชุมพร และสำหรับในภาคโปสเตอร์นี้ โปสเตอร์ที่จะนำเสนอก็จะประกอบไปด้วยบทคัดย่อ ที่จะนำเรียนรายละเอียดกันในสไลด์ถัดไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบทนำก็จะเรียนให้รู้จักกับหอยหลอดโดยสังเขปและความสำคัญที่มาที่ไปของการศึกษาวิจัยในชิ้นนี้ โดยในปีพุทธศักราช 2552 มีทรัพยากรหอยหลอดเกิดขึ้นค่อนข้างมาก ในพื้นที่นี้ก็จะมีการเข้าไปทำการประมงหอยหลอดในพื้นที่ อย่างมากมาย และไม่มีมาตรการควบคุมใดๆ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลชุมพร จึงได้เข้ามาศึกษาในเรื่องของทรัพยากรหอยหลอดในพื้นที่นี้ ซึ่งอาจจะนำพาไปสู่การกำหนดเป็นมาตรการ เพื่อให้ชาวประมงได้ใช้ทรัพยากรหอยหลอดในพื้นที่นี้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้ครับ และเนื้อหาถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการศึกษา ก็จะกล่าวถึงระยะเวลาในการศึกษาวิจัย การเข้าไปเก็บรวบรวมตัวอย่างข้อมูล ในทุกๆเดือนของช่วงเวลาที่ศึกษาวิจัย เพื่อดูชนิด ความชุกชุม การแพร่กระจาย และศึกษาระยะสืบพันธุ์ในหอยหลอดชนิดที่พบมากในพื้นที่ และสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของคุณภาพน้ำทะเล ก็จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อนำไปวิเคราะห์วัดคุณภาพน้ำใน 10 พารามิเตอร์ด้วยกันนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของผลการศึกษา ก็จะขอนำเสนอรวมกับบทคัดย่อในสไลด์ถัดไปเลยนะครับ การศึกษาทรัพยากรหอยหลอดบริเวณอ่าวทุ่งคาสวี โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลในระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนตุลาคมในปีพุทธศักราช 2556 เราจะพบหอยหลอดด้วยกัน 3 ชนิด คือ ชนิดโซเลนคอร์เนียส เราจะพบมากที่สุดนะครับ แล้วก็พบอยู่ในปริมาณร้อยละ 59.89 จนถึง 97.46 ชนิดโซเลนบริวิส พบร้อยละ 2.27 จนถึง 21.10 และชนิดโซเลนสติกตัส ซึ่งก็จะพบได้ในบางเดือนเท่านั้น ก็จะพบร้อยละ 11.44 จนถึง 27.68 และในส่วนของการแพร่กระจาย เราพบว่าหอยหลอดได้แพร่กระจายตั้งแต่แนวชายฝั่งออกไปจนถึงระยะห่างฝั่ง 2 กิโลเมตรด้วยกัน และพบใน 3 แหล่งด้วยกันได้แก่ ดอนบางเจริญ ดอนเชิงกระ และก็ดอนในไร่นะครับ และพบมากชุกชุมในเดือนมกราคม เราจะพบที่ 4.28 ตัวต่อตารางเมตร และพบน้อยที่สุดในเดือนกรกฎาคม เราจะพบอยู่ที่ 2.3 ตัวต่อตารางเมตรครับผม คราวนี้เราลองมาดูความยาวเฉลี่ยกันบ้างนะครับ ความยาวเฉลี่ย ของหอยหลอดในบริเวณอ่าวทุ่งคา-สวีเราพบว่า หอยหลอดชนิดโซเลนคาเนียสจะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 6.27 เซนติเมตร ชนิดโซเลนบริวิสมีความเฉลี่ยอยู่ที่ 3.74 เซนติเมตร และชนิดโซเลนสติกตัสมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 6.48 เซนติเมตร และเมื่อนำหอยหลอดชนิดโซเลนคาเนียสซึ่งพบมากที่สุด ในบริเวณอ่าวทุ่งคาสวีนี้ มาศึกษาระยะสืบพันธุ์ พบว่าเพศเมียจะมีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์บางส่วนในเกือบทุกเดือนยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ และ เราจะพบการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์สูงสุดในเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยล่ะครับ และสำหรับในเพศผู้นั้น จะมีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์สูงในเดือนมกราคม เมษายน และตุลาคม ซึ่งบ่งชี้ว่าช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาของฤดูผสมพันธุ์และวางไข่ ของหอยหลอดชนิดนี้ โดยมีอัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียเท่ากับ 1 ต่อ .99 ส่วนผลการศึกษาคุณภาพน้ำทะเลในบริเวณแหล่งหอยหลอด บริเวณอ่าวทุ่งคาสวีนี้ เราพบว่า น้ำทะเลบริเวณนี้ ในช่วงที่เข้าไปเก็บตัวอย่าง และตรวจวัดคุณภาพน้ำทั้ง 10 พารามิเตอร์นั้นบ่งชี้ว่า คุณภาพน้ำทะเลบริเวณอ่าวทุ่งคาสวีจังหวัดชุมพร มีมาตรฐานคุณภาพน้ำทะเลอยู่ในประเภทที่ 1 ที่เหมาะสมแก่การอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำจากเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ ขอบคุณครับ